จะไปที่คุณจริยาก่อนใช่ไหม
อ๋อ อ๋อคุณจริยาก่อนนะฮะ
เอาคุณจริยาก่อนคุณจริยาเสนพงศ์นี่ก็เป็นผู้ที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอยู่ในสายแล้วนะครับคุณจริยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณถนอมคุณสำราญ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณจริยาน้องสาวคุณเทพไทยเสนพงศ์นะฮะ
ค่ะ
แท้ๆนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ตกลง คุณจริยาน้องสาวกับพี่ชายได้คิดเหมือนกันไหมเรื่องนี้
อ๋อต้องอาจจะต้องสัมภาษณ์พี่ชายอีกรอบหนึ่งค่ะ
<laughs> ไม่ได้คุยกันนะต่างคนต่างมีแนวทางภารกิจใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องให้ความสนใจและให้ความสำคัญนะคะ
คุณจริยาเนี่ยเท่าที่จำได้ก็คือจบปริญญาโทจากจุฬาด้านสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ฮะ
ฮะ
ก็ถามตรงไปตรงมาเลยเมื่อวานนี้เราคุยกับรองผู้ว่าไฟฟ้านะครับอธิบายถึงเหตุและผลและก็การที่จะทำโรงไฟฟ้า พลังงานถ่านหินที่จังหวัดกระบี่นะครับนะฮะแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนในความคิดของการไฟฟ้าไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับทีนี้กลับมาในมุมของคุณจริยาเสนพงษ์เองว่าคุณจริยาคิดอย่างไรกับโครงการ โรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่ฮะ
จริงๆแล้วโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่เนี่ยเราต้องมองด้านใหญ่ก่อนนะคะก็คือด้านนโยบายพลังงานของประเทศไทย
ครับ ฮะ
ที่อยู่ภายใต้ที่เรียกว่าแผน PDP หรือแผนผลิตกำลังไฟฟ้าของประเทศไทยเองที่รัฐบาลเพิ่งอนุมัติไป
ครับ
เรียกสั้นๆก็คือ PDP 2015 ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวชี้ว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นจำนวนเท่าไหร่และใช้เชื้อเพลิงอะไร
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่บ่งชี้ใน PDP 2015 คือโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ที่ประมาณ 9 โรงที่จะเพิ่มขึ้นใหม่
ครับ
หนึ่งในนั้นที่เป็นอันดับแรกเลยแหละและเป้าหมายก็คือที่โรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
ครับ
ภายใต้ข้อถกเถียงเนี้ยมันถกเถียงกันในคณะอนุกรรมการ PDP แล้วซึ่งมีตัวแทนของภาคประชาชนและก็นักวิชาการ เข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วนักวิชาการที่เข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้มีสัดส่วนมากแต่ว่าทำหน้าที่ในฐานะนักวิชาการที่ศึกษาอีกด้านหนึ่งแล้วก็อยู่กับภาคของประชาชนมาด้วยหมายว่าทำงานร่วมกัน
ฮะ
สิ่งที่มีการเสนอในนั้นเนี่ยก็คือขอให้มีการ ยกเลิกโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งถ้าเราดูตามแผนของ PDP 2015 แล้วเนี่ย
ครับ
ปริมาณไฟฟ้าของประเทศไทยไม่ได้ขาด
ฮะ
ปริมาณไฟฟ้าสำรองของประเทศไทย มีสูงถึง
ครับ
40% และในอีก 10 ปีข้างหน้าปริมาณไฟฟ้าของประเทศไทย ยังอยู่ที่ตัวเลข 30 แล้วก็ไล่ลงมา แต่ว่าไม่ได้ต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่สากลเขาใช้กันก็คือกำลังสำรองไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 15% นั่นหมายความว่าถ้าทุกประเทศเนี่ยจะมีหลักการเดียวกัน
ครับ ฮะ
ก็คือเวลาผลิตไฟฟ้าแล้วต้องมีสำรอง
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันล้น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเมื่อกำลังไฟฟ้าสำรองมันล้นเนี่ยทำไมถึงอยากสร้างเพิ่ม
ครับ
แล้วก็การสร้างเพิ่มเนี่ยก็จะนำมาสู่ภาระของประชาชน เพราะว่าหากกฟผ.ยังคงเดินหน้าที่จะเปิดการประมูลโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินโรงแรกในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ มูลค่า 50,000 ล้าน
ครับ
นั่นคือเป็นภาระผูกพันต่อประเทศไทย และภาระผูกพันเนี้ยประชาชนทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ครับ
ครับ ก็ คือกำลังสำรองไฟฟ้านี่ตามสายตาข้อมูลของคุณจริยาคือมันล้นเกินแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นข้อมูลของกระทรวงพลังงานค่ะนำเสนอในเวทีรับฟังความคิดเห็นค่ะ
อืม
ครับ
ก่อนที่จะมีการอนุมัติแผน PDP 2015 ค่ะ
ผมฟังอย่างเช้าเนี่ยผมฟังวิทยุรายการหนึ่งที่เขาเหมือนกับยิงสปอตนะฮะบอกว่าปัจจุบันนี้เราใช้ไฟฟ้าที่ผลิตได้ต่อวันเนี่ยนะ 79% ของกำลังการผลิต
อืม
นะฮะ เพราะงั้นมันก็จะมีส่วนที่เหลืออยู่ อย่างที่ว่าเนี่ย นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีการโฆษณาว่าเอาเรามีไฟฟ้าเหลือนะครับทีนี้ ถ้างั้นถ้าถามว่าวันนี้ ใช้คำว่า NGO ได้ไหมคุณจริยา
จริงๆแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ
ฮะ
เพราะว่าก็เป็น NGO แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาที่วาทกรรมเนี้ยมันเป็นวาทกรรมที่ภาครัฐเนี่ยก็ใช้มานานมากแล้วตั้งแต่ในอดีต
NGO ไม่ ฮะ ฮะ
เมื่อมีความขัดแย้งของโครงการรัฐหรือขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชนก็จะบอกว่า
ครับ
NGO
อืม
แต่วันนี้อยากจะทำความเข้าใจใหม่
ฮะ
โดยเฉพาะความเข้าใจให้กับนักการเมืองด้วยเช่นกัน ก็คือว่าความเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้พรมแดน
อืม
ครับ
ทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ NGO เองเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทหนักในการที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้น หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อจะสร้างคนมาขนาดนั้น
อืม
แต่เรามีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ประชาชนเนี่ยได้ข้อมูล
ครับ ครับ
แต่วันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่า NGO เนี่ยไม่ใช่องค์กร แต่
ฮะ
ครับ
คนที่ลุกขึ้นมาเป็น NGO และต่อสู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มแข็งกว่า NGO ด้วยซ้ำเนี่ยคือประชาชน
อืม
เพราะประชาชนในทุกพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเขาเป็นคนตามนโยบายเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ของรัฐเนี่ย
ครับ
ครับ
โดยที่เรา จะถูกโจมตีเสมอว่าเป็นเพราะว่า NGO เข้าไป แต่วันนี้คนที่พูดแบบนั้นเนี่ยเราก็ย่อมถือว่าก็เป็นคนที่ดูถูกความคิดของประชาชนเช่นกัน
ครับ
มันเหมือนว่ามองไปในภาพลบว่าเขาเป็นคนที่คอยต่อต้านขัดขวางแนวทางการพัฒนาของรัฐ
ค่ะแต่เราต้องยอมรับนะคะว่า
อืม
เราเนี่ย ขัดขวางการพัฒนาแต่เราขัดขวางการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน
อืม
นั่นคือผลประโยชน์เนี่ยตกอยู่กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ครับ
งั้นถามคุณจริยาตรงๆ
แต่สิ่งที่เราไม่ขัดขวางก็คือว่าเราไม่ขัดขวางการพัฒนาที่ประชาชนหรือว่าทุกคนเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันภายใต้ความเป็นธรรมและความถูกต้อง
ครับ งั้นถามตรงๆเลยว่าแนวคิดต่อการคือแน่นอนเราไปกลับย้อนกลับไปที่ภารกิจของรัฐก่อนนะครับว่ารัฐมีหน้าที่ในต้องมีการจัดหาพลังงานเพื่อที่จะให้เพียงพอกับปริมาณความต้องการทั้งปัจจุบันและอนาคตนะครับรวมถึงไฟสำรองเนี่ยนะฮะเหตุผลหนึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันเหลือใช้อยู่นะครับอันนั้นก็เป็นเหตุผลที่คุณจริยาเล่าเมื่อสักครู่นี้แต่ถามว่าแนวคิดสร้างโรงไฟฟ้าแล้วใช้พลังงานถ่านหินตอนนี้
อืม
นี่คือกลุ่มองค์กรที่ออกมาต่อต้านเรื่องของพลังงานสะอาดนี่คัดค้านการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแบบ 100% ไม่เอาเลยใช่หรือไม่
ถูกต้องค่ะคราวนี้ไม่ใช่แค่ในส่วนขององค์กรหรือว่าความเป็น NGO ที่หลายคนให้คำนิยามกันแต่ตอนนี้กระแสเนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วโลก
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางเครือข่ายของปกป้องอันดามันจากถ่านหินเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าพบของสถานทูตหลัก5สถานทูตซึ่งมีนโยบายที่ชัดเจนด้านพลังงาน
ฮะ ครับ
ที่จะเปลี่ยนจากถ่านหินเนี่ยเป็นสู่พลังงานหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น
ฮะ
นั่นก็คืออเมริกาแคนาดาจีนแล้วก็ นอร์เวย์สวีเดน
ครับ
สิ่งที่สร้างประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงระดับโลกตอนนี้ก็คืออยู่ที่นอร์เวย์
ฮะ
เพราะว่าทางรัฐสภานอร์เวย์เนี่ยเพิ่งลงมติของกองทุนบำเหน็จบำนาญที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
ครับ
งดการคือระงับและก็ยุติการให้ทุน เรื่องของการลงทุนภายใต้โครงการของโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ
ซึ่งมีบริษัทกว่า100บริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่เรื่องของนายทุนถ่านหินทั้งหมดเนี่ยถูกตัดงบประมาณค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราปฏิเสธถ่านหินอันนี้ชัดเจนว่าไม่เอาเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ให้หันมาใช้พลังงานหมุนเวียนเหมือนกับในหลายประเทศที่เขาใช้พลังงานหมุนเวียนที่ว่าที่จะเอามาใช้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะว่าการต่อสู้ของกระบี่เนี่ยภายใต้ข้อเรียกร้องของกระบี่มีความชัดเจนอย่างมากก็คือกระบี่เนี่ยเขาต้องการชีวมวลก็คือเรื่องของปกติเขาใช้อยู่แล้วเนี่ยคือปาล์
ครับ
ครับ
มเนี่ยในส่วนของกระบี่เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเขาผลิตได้เนี่ยมากถึง 60% หมายถึงว่าพลังงานอื่นด้วยแต่ว่าภายใต้ที่ชื่อว่าชีวมวล นั้นแต่ปาล์มเนี่ยเป็นตัวหลัก สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกระบี่ก็คือว่าในการทำงานวิจัยเนี่ยกระบี่สามารถที่จะใช้ปาล์มแล้วก็พลังงานอื่นหมุนเวียนเนี่ยที่จะมาเป็นส่วนสัดส่วนที่แบ่งกันเนี่ยถึง 100% และเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ก้าวสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนทั้งหมด
ครับ
ภายใต้ปริญญาจังหวัดที่คนทั้งจังหวัดของเขาร่วมทำด้วยกันเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์กระบี่ 2020 นั่นคือเป้าที่กระบี่เขามีแล้วจังหวัดอื่นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็ยังไม่มีใครทำวิสัยทัศน์จังหวัดได้ไกลขนาดที่กระบี่ทำ
อืม
ครับ
ครับ
สิ่งที่กระบี่เขาชูมาตลอดก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยทำไมไม่เอาพลังงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่มีในพื้นที่มีในภาคใต้เนี่ยมาใช้ผลิตในเมื่อมันมีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจมีผลต่อเรื่องของการท่องเที่ยวมีผลต่อเรื่องของการจ้างงานและรายได้ของประชาชน
ฮะ ครับ
ครับ
การที่รัฐบาลบอกว่าใช้ถ่านหินแล้วมั่นคงคำถามก็คือว่าถ่านหินที่เอามาเนี่ยคือเอามาจากอินโดนีเซียออสเตรเลียมันมั่นคงตรงไหนในขณะที่ออสเตรเลียและก็อินโดนีเซียกำลังจะเจอมาตรการหนึ่งของทั่วโลกกดดันก็คือว่าคุณจะต้องลดการส่งออกของเรื่องของถ่านหินเพราะคุณตัดไม้ทำลายป่าคือถางป่าทั้งหมดเพื่อขุดถ่านหินส่งออก
อืม ครับ
แล้วก็มันอยู่ภายใต้ของการขับเคลื่อนยักษ์ใหญ่ของทั่วโลกก็คือว่า เขาต้องการในการที่ปารีสในเดือนธันวาคมนี้เพื่อให้ประเทศเนี่ยร่วมกันลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
ครับ
หรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือภาวะโลกร้อนเนี่ยที่มันเจอกันในปัจจุบัน
ฮะ
ครับทีนี้ก็ ท่านก็ถามตรงนี้ซะเลยนะโดยข้อมูลและก็ความเชื่อของคุณจริยาเนี่ย นะคือทางกฟผเองก็บอกว่าใช้ถ่านหินเพราะว่ามันราคาต้นทุนมันถูกใช่ไหมฮะ
2 บาทกว่าต่อหน่วย
2บาทต่อหน่วยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ถ้าใช้แก๊สก็แพงขึ้นใช้น้ำมันก็ยิ่งแพงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับทีนี้โดยความเชื่อข้อมูลส่วนตัวเนี่ยคิดว่าที่เขาจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอีก9โรงเนี่ยมันเป็นเพราะ นะฮะวาระแฝงเร้นของกลุ่มทุนหรือกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะระบายถ่านหินจากอินโดจากออสเตรเลียอย่างนั้นเกี่ยวข้องไหมฮะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเชื่อค่ะแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ทุกคนสามารถที่ค้นหาได้
ข้อมูลนะฮะ อ่า
ในอินโดเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ได้สัมปทานถ่านหินหนึ่งในนั้นที่รัฐทุกรัฐบาลรู้จักดีแล้วก็เป็นพันธมิตรกันด้วยซ้ำก็คือบริษัทบ้านปู
อืม
สัมปทานของอินโดนีเซียสัมปทานของออสเตรเลียเนี่ยถ้าเราดูจาก เขาเรียกว่า Presentation ก็คือการนำเสนอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งนำเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยชี้ชัดเจนว่า
อืม
ท่าเรือขนส่งถ่านหินแหล่งสัมปทานถ่านหินเนี่ยที่อยู่ในแผนที่ที่เป็นภายใต้การวางแผนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนำเข้าออกมาจากบริษัทของบริษัทบ้านปู
อืม
บริษัทบ้านปูมีความสำคัญยังไงเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการลงทุนเรื่องของถ่านหินทั้งสองประเทศนี้แล้วก็มีบริษัทลูกมากมาย
ครับ
อืม
รวมทั้งเป็นบริษัทที่อยู่ในส่วนของการร่วมทุนกับเอโก้กับเกโก้วัน
อืม
ซึ่งทั้งสองบริษัทของเอโก้และก็บริษัทที่เรียกทำเกโก้วันก็คือเขาเรียกว่าโกลซึ่งอยู่ในมาบตาพุดเนี่ย
ครับ
ครับ
ทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยมีส่วนของ นักการเมือง
อืม
ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั่งอยู่ในนั้นในฐานะประธานกรรมการ
อืม
ที่เห็นชัดเจนก็คือในส่วนของเอโก้ที่มีคุณพรชัยรุจิประภาซึ่งเป็นประธานกรรมการณตอนนี้แต่ขณะนี้ท่านนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศอีกท่านหนึ่งก็คือว่า
ฮะ อืม
ในส่วนของบริษัทโกล ที่ลงทุนเรื่องของถ่านหินด้วยเช่นกันเนี่ยก็มีศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโน ซึ่งท่านก็นั่งอยู่ในส่วนนั้นเช่นกันคราวนี้สิ่งที่เรากำลังทำข้อมูลและสิ่งที่ชาวบ้านกำลังชี้ให้เห็นของการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือว่าเราไม่ได้ต่อสู้แค่แผน PPP ของรัฐบาลที่มันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
เราไม่ได้ต่อสู้บนพื้นฐานแค่เรื่องของ ผลกระทบอย่างเดียวเท่านั้นแต่เรากำลังต่อสู้กับ ผลประโยชน์อีกก้อนหนึ่งของกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมถ่านหินที่พัวพันกับในส่วนของ
อืม
คนที่มีอำนาจในรัฐบาล
ผมตั้งคำถามอย่างนี้ได้ไหมอันนี้ผมขออนุญาตซักค้านนะครับว่า แน่นอนถ้าเราบอกเราจะสร้างโรงไฟฟ้าด้วยเหตุผลว่ามันมีบริษัทของพรรคพวกไปเปิดธุรกิจไปทำเหมืองถ่านหินอยู่ที่ต่างประเทศเพราะงั้นพอเราทำบ้านเราเราก็ต้องเอาเชื้อเพลิงจากโน้นเข้ามานะครับมองได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยอย่างที่คุณจริยาบอกว่ามองได้ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับอำนาจทางการเมืองทั้งอดีตปัจจุบันนี่หนึ่งแต่ถ้าในทางกลับกัน ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะใช้ถ่านหิน นะครับเราก็ต้องจัดหาถ่านหินการจัดหาถ่านหินที่ดีที่สุดก็คือว่าก็ต้องซื้อจากบริษัทคนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศมองอย่างนี้ได้ไหมฮะไม่มองว่าเป็นการเอื้อแต่เป็นมองก็ว่านี่คือธุรกิจของคนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศแล้วทำไมเราจะไปซื้อของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของคนไทย
ค่ะถ้ามองแบบง่ายๆมองอย่างนั้นได้ค่ะ
ฮะ
แต่ว่ามองแบบว่าคิดให้มากขึ้นก็คือว่าเราต้องคิดนิดนึงว่าทำไมในเมื่อรัฐบาลมีทางเลือกพลังงานอื่นของประเทศไทย
อืม
ที่มีผลประโยชน์ที่คนไทยทุกคนได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีผลประโยชน์ในแง่ที่ว่าการประมูลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของใครหรือกลุ่มผลประโยชน์ใดกลุ่มประโยชน์หนึ่งคือผลประโยชน์ที่ว่านี้คือผลประโยชน์ของคนที่ลงทุนเรื่องของสัมปทานถ่านหินกับผลประโยชน์ของกลุ่มบริษัทที่ขายเทคโนโลยีถ่านหินแต่ทำไมในเมื่อรัฐบาลมีทางเลือกที่ดีกว่าที่สามารถที่จะใช้วัตถุดิบที่เกิดขึ้นในประเทศได้
ครับ ครับ ฮะ
สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้ทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงเลือกกับบริษัทถ่านหิน
อืม
อืม
นั่นคือคำถามมากกว่าที่รัฐบาลต้องตอบให้ได้อะค่ะ
ครับ อ่า
ณวันนี้เราไม่ได้มีทางเลือกเดียวทางเลือกสุดท้ายคือถ่านหิน
ครับ
งั้นกลับมา
แต่สิ่งที่กระบี่เสนอก็คือกระบี่มีทางออกก็
ครับ
ชีวมวล
คือกระบี่เขาเสนอขอเวลา3 ปี
ฮะ
3 ปีที่เขาจะดำเนินการเพื่อให้พลังงานหมุนเวียนของทางจังหวัดของเขาเนี่ยเข้าสู่ระบบให้ได้ทั้งหมดซึ่งปัญหาใหญ่ของเขาไม่เยอะได้อยู่ที่ความสามารถในการผลิตแต่ปัญหาใหญ่ของเขาก็คือสายส่งมันเต็มการไฟฟ้าบอกว่าสายส่งเต็มรับไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนไม่ได้แล้ว
ครับ อืม ฮะ
คำถามก็คือว่าถ้าสายส่งเต็มทำไมถึงไม่ลงทุนเรื่องของสายส่งเอาตังค์50,000 ล้านเนี่ยไปซื้อถ่านหินทำไม
ครับ งั้นพลังงานชีวมวลหรือพลังงานหมุนเวียนตรงนี้ใครจะเป็นผู้ลงทุนสมมุติว่าถ้าไฟฟ้าไม่ได้ทำโรงถ่านหินเนี่ยครับ
จริงๆแล้วนะคะ ข้อมูลในพื้นที่เนี่ยบริษัทที่ลงทุนเรื่องของ ธุรกิจของพลังงานหมุนเวียนของกระบี่เขามีมากกว่า10 กว่าบริษัทแล้วค่ะแล้วเขาก็เดินเครื่อง
เอกชนพร้อมลงทุนใช่ไหม
เอกชนค่ะในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยมีการลงทุนแล้วก็มีการใช้เขาเรียกว่าปาล์มเนี่ยเข้าไปเพื่อจะทดลองการใช้ในระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในโรงไฟฟ้ากระบี่ที่กำลังตั้งอยู่เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลจากภายในเนี่ย บอกชัดเจนว่ามันสามารถที่จะทำได้
ฮะ
คราวนี้เราก็เลยมองว่าในเมื่ออีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องคุยกันเรื่องถ่านหินเพราะกำลังสำรองไฟฟ้ามันมีเพียงพอเนี่ย
ครับ
เรามาดันให้กระบี่เนี่ยโดยที่กฟผ.เองก็อาจจะลงทุนด้วยก็ได้
อืม
แล้วก็ใช้ปาล์มเนี่ยที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็ร่วมกันกับบริษัทที่มีอยู่ของกระบี่แล้วเนี่ยมากกว่า10 บริษัทเนี่ย
ฮะ
ซึ่งไฟฟ้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่าที่กระบี่ใช้ด้วยซ้ำคุณก็ขายต่อให้กับภูเก็ตขายต่อให้กับจังหวัดอื่นได้โดยเฉพาะภาคใต้ทั้งหมดโดยเฉพาะทำให้เห็นแผนใหญ่ของการลงทุนนะคะ
ครับ ตรงนี้จะได้กำลั
ระบบสายส่งทั้งหมด
งการผลิตไฟฟ้าสักกี่เมกะวัตต์นะ
ในส่วนของงานวิจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าเป็นชีวมวลเนี่ยในส่วนของ กระบี่เองเนี่ย1,000 กว่าเมกะวัตต์ค่ะ
พันกว่า
พันกว่าที่เขาตั้งโรงถ่านหินก็800เองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องและกระบี่ใช้ไฟเองประมาณ100
ทีนี้ถ้าฟัง
เมกะวัตต์ค่ะ
ที่นี่มีประเด็นโต้แย้งจากคุณณรงค์ชัยรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าทำให้ตายที่กระบี่เนี่ยนะฮะที่จะใช้พลังงานอื่นเนี่ยทำให้ตายยังไงก็ไม่เกิน200เมกะวัตต์ข้อมูลนี้เป็นไง
เราก็เถียงกันเรื่องตัวเลขอะแต่ว่าไม่มีใครลงไปดูความจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
คนที่อยากได้ถ่านหินก็ต้องอยากได้ถ่านหินอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่านโยบายเนี่ยมันก็เอื้ออยู่แล้ว
อืม ฮะ
คำถามนะวันนี้ก็คือว่ามีคนคนเดียวเท่านั้นน่ะที่ยังยืนกระต่ายขาเดียวที่จะเอาถ่านหินคือคุณณรงค์ชัยซึ่งในระดับนโยบายใครๆก็ทราบกันค่ะคราวนี้เราก็เลยมองว่าเมื่อเราอยู่คือทาง
อืม ฮะ เอาอย่างนี้นะไหมครับคุณจริยาขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าเวลากระชับผมพยายามจะแทรกในจังหวะที่คุณตอบคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังตอบไม่หมดนะแต่ว่าผมดูเวลาในเวลามันเหลือสักประมาณ 4-5 นาทีแต่ว่าอยากจะถามอีกเรื่องอีกหลายประเด็นงั้นเอาถ่านหินวางไว้ก่อนนะเราได้ข้อมูลตามสมควรแล้วว่าเรามองยังไงถ่านหินเป็นยังไงนะครับมันจะเอื้อต่อใครใครจะได้ประโยชน์และจะมีผลกระทบอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเอาว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดที่น่าสนใจก็คือว่าคนกระบี่จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณจริยากำลังพูดก็คือว่าเอาพลังงานในพื้นที่เนี่ยเอาน้ำมันปาล์มเอาผลิตผลต่างๆเนี่ยมาใช้ตรงนี้ผมเชื่อว่าคนน่าจะมีความรู้สึกว่ามันก็น่าสนใจนะถ้าทำได้จริงอ่ะมันน่าสนใจเพียงแต่ว่าวันนี้ การไฟฟ้าไม่ต้องลงทุนเพียงแต่ว่าการไฟฟ้าส่งเสริมให้เอกชนเขาพร้อมจะลงทุนเสร็จแล้วการไฟฟ้าหรือรัฐสนับสนุนในการสร้างสายส่งในการเชื่อมต่อตรงนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ครับทีนี้กลับมาดูที่ต้นทุน เขาบอกว่าต้นทุนจากน้ำบาทกว่านะครับจากแก๊ส2 บาทกว่าจากแก๊สหรือถ่านหินเนี่ยนะฮะ จากน้ำมันก็5-6 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับน้ำมันเตาหรือน้ำมันดีเซลจากพลังงานหมุนเวียนที่ว่าเนี่ยต้นทุนสักเท่าไหร่ที่ต้องถามตรงนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับผู้ใช้ไฟด้วยว่าถ้าต้นทุนตรงนี้มันสูงไม่ว่าเอกชนหรือไฟฟ้าทำมันก็ต้องมีผลต่อผู้ใช้ไฟอยู่ดีต้นทุนจากตรงนี้เรามีคำนวณตัวเลขไหมครับว่าต้นทุนต่อหน่วยเท่าไหร่ฮะ
คือต้นทุนจริงของถ่านหินเนี่ยที่เราบอกว่าถูกเนี่ยมันเป็นต้นทุนของราคาของถ่านหินเท่านั้น
ฮะ ครับ
แต่มันไม่เคยรวมต้นทุนด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเลย
อืม
อืมครับ
ซึ่งถ้าการรวมต้นทุนจริงเนี่ยมันไม่ใช่2 บาทอย่างที่กฟผ.กล่าว
ฮะ
ซึ่งมันมากถึงระดับ5 บาทด้วยซ้ำจากการทำงานวิจัยมา
อืม ครับ
ในส่วนประเด็นที่2ก็คือว่าต้นทุนของชีวมวลหรือต้นทุนพลังงานหมุนเวียนถ้าดูตามกระแสทั่วโลกแล้วเนี่ยราคาของพลังงานหมุนเวียนมีแนวโน้มที่จะลดลงเพราะการลงทุนเนี่ยมันมากขึ้นเพราะถ่านหินมันเกิดไม่ได้
ครับ
กับ2ก็คือในเรื่องของประเด็นที่ดูในส่วนของกระบี่เองเนี่ยต้นทุนของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยในเฉพาะของปาล์มเนี่ยของกระบี่เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณถ้า3 บาทกว่า คราวนี้เวลาที่กฟผ.บอกว่าถ่านหิน2 บาทกว่าเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า2 บาทกว่าเนี่ยเป็น2 บาทที่ไม่เคยรวมผลกระทบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องคุยกันให้ชัดเจนว่า เวลาที่คุณบอกว่าถูกอ่ะคุณมีการบิดเบือนข้อมูลหรือไม่
อืม
เรามาคุยกันตรงๆเลยว่า
ซึ่งโดยหลัก 2 บาทกว่านี่ต้องไปดูโครงสร้างอะไรต่างๆว่า2
จริงๆ
บาทประกอบไปด้วยอะไรบ้างถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็สิ่ง
แล้วอะไรบ้างที่ยังไม่ได้รวมเข้าไป
ใช่ค่ะแล้วมูลค่าเรื่องผลกระทบเนี่ยไม่เคยถูกรวม
ประเด็นนี้น่าสนใจฮะ ครับ
ทีนี้นิดเดียวคุณนะ จริยา บางครั้งนี่แม้กระทั่งโรงไฟฟ้าชีวมวลเองเนี่ยนะกลุ่มชาวบ้านเองก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะโดยข้อเท็จจริงแล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะการเมืองในพื้นที่หรือเพราะ ไม่อยากให้มาอยู่หน้าบ้านฉันหรือยังไงฮะ
ค่ะด้วยหลายเหตุผลนะคะแต่ว่าในส่วนของกระบี่เองเนี่ยเขาก็มีการจัดการที่เขาเรียกว่าผังเมือง
อืม ฮะ
หมายถึงว่าเวลาที่เราวางแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้านะคะเราต้องคิดระบบทั้งระบบก็คือว่า
อืม ครับ
เรียกว่า capacity carrying อ่ะคือ ใน carrying capacity ทั้งหมดเนี่ยคือการรองรับผลกระทบอะค่ะของชุมชนเนี่ยมันได้แค่ไหน
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้สร้างโรงไฟฟ้าเพื่ออยู่ใกล้กับชุมชน
อืม
แต่ว่าเขาต้องวางแผนในระดับของผังเมืองว่ามันจะควรจะอยู่ตรงไหนมีการเหมาะสมสองก็คือว่าการขนส่งผลผลิตแบบไหนถึงจะมีการเหมาะสม
ครับ
ในการที่จะลดต้นทุนเพราะว่าบางที่เนี่ยที่ประชาชนคัดค้านหนึ่งก็คือไปอยู่ในชุมชนเลยสองก็คือคุณขนผลผลิตหรือว่าอย่างเช่นนะคะโรงไฟฟ้าขยะอย่างเงี้ยขนขยะมาจากจังหวัดอื่น
อืม อืม
แล้วมาเทลงเพื่อผลิตในนั้นทั้งหมด
ครับ
นี่คือความเขาเรียกว่าความผิดพลาดอย่างหนึ่งในการวางแผนหรือการจัดการพลังงานเรื่องของชีวมวล
อ๋อ
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการต่อต้านเกิดขึ้นอันนี้คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเรา
ครับ มันไม่มีผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมหรอครับ
ทุกอย่างมีผลกระทบหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการผลกระทบได้ขนาดไหนแต่ในกรณีของชีวมวลเนี่ยหรือว่าในส่วนของปาล์มที่ใช้พืชผลเกษตรเนี่ยกระบี่เขาก็มีระบบของการจัดการของเขาซึ่งเขาจะ
อืม ครับ ฮะ
ฮะ
ต้องคุยรายละเอียด
อืม
มันเป็นไปตามข้อเสนอข้อที่3ของเราต่อรัฐบาลนะคะว่า
อืม
ต้องตั้งคณะกรรมการพลังงานหมุนเวียน 100% ขึ้นมาให้กับกระบี่
อ๋อ
ซึ่งคณะกรรมการนี้ก็คือประกอบด้วยนักธุรกิจที่ลงทุนเรื่องของพลังงานหมุนเวียนกลุ่มของชาวบ้านที่ทำเรื่องของพลังงานหมุนเวียนและก็กลุ่มของภาครัฐเองเช่นกันเพื่อจะขับเคลื่อนให้
ครับ
อืม
ข้อ3ของข้อเรียกร้องเราเนี่ยเกิดจริงแล้วก็มีผลสำเร็จและก็ไม่เกิดปัญหาเหมือนที่ พี่บอกนะคะว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องผลกระทบและการคัดค้านในพื้นที่ค่ะ
ผมขออนุญาตถามให้สะเด็ดน้ำตรงนี้อีกสักนิดสักครึ่งนาทีแล้วกันก็คือว่า ถ้าเราใช้พลังงานชีวมวลอย่างว่าจริงเนี่ยณขณะนี้ต้นทุนต่อหน่วยมีตัวเลขแล้วประมาณการแล้วหรือยังนี่หนึ่งนะครับแล้วสองถ้าใช้วัตถุดิบในพื้นที่แน่นอนกระบี่และจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะเกี่ยวกับปาล์มเนี่ยนะฮะปีหนึ่งเนี่ยที่จะผลิตไฟฟ้าได้ พันกว่าเมกะวัตต์เนี่ยจะใช้ผลผลิตจากปาล์มสักเท่าไหร่เพื่อที่จะบอกให้คนในพื้นที่ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ถ้าได้อย่างนี้จริงเอาอย่างนี้ครับบอกได้ไหมฮะ
ตัวเลขที่เกิดขึ้นในเรื่องของราคาของตัวเลขต้นทุนอะค่ะมันมีการคำนวณเรียบร้อยแล้ว
ครับ ฮะ
ในส่วนของการใช้ปาล์มเนี่ยเราต้องมาคุยรายละเอียดกันค่ะปริมาณปาล์มที่มันยังเหลือในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยมันมีเพียงพอเพราะว่ามันยังไม่ได้ป้อนเข้าสู่ระบบของโรงงานเนื่องจากว่าสายส่งมันเต็ม
ครับ
แต่เราอาจกระบี่เนี่ยเขาคิดไกลก็คือว่าในกรณีที่จะขายไฟฟ้าเนี่ยให้กับจังหวัดอื่นด้วยเนี่ยหรือว่ารวมแผนของภาคใต้ขึ้นด้วยกันก็ต้องมาคำนวณกันค่ะในเรื่องของวัตถุดิบว่ามันต้องใช้ที่ประมาณเท่าไหร่
ฮะ ครับ
แล้วก็เราจะจัดการกับตรงนี้ยังไงค่ะ
อืม
อืมนะฮะ
ครับเอาละครับก็เช้านี้เอาตามนี้ก่อนนะก็ได้ภาพรวมที่คมชัดยิ่งขึ้นนะฮะขอบพระคุณคุณจริยามากนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจริยาเสนพงศ์นะฮะ
มีโอกาสเชิญมาที่รายการอีกสักทีหนึ่ง